สวัสดีครับ Big Angel ครับ วันนี้เราอยู่กับรายการ Gift Angel on TV ครับ วันนี้เรามีไกด์พิเศษด้วยครับ มีแขกรับเชิญของเราเต๋าเศรษฐพงศ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่บิ๊กครับ สวัสดีครับ ชาว Gift Angel TV ทุกคนครับผมเต๋าครับ
ผม รู้สึกเตี้ยไปเลยนะวันนี้ <laughs> วันนี้เราจะพาชาว Gift Angel on TV ไปที่หนองประจักษ์กัน
น้องประจักษ์
ไปชมมอเตอร์ไซค์กัน แต่ว่าตอนนี้เราถามเรื่องของผลงานก่อนครับ
ไปชมมอเตอร์ไซค์ ได้ครับผม
ครับผมเป็นไงบ้างเอ่ยช่วงนี้
มีเรื่องเลิฟสุดจิ้นฟินสุโคยนะครับผมก็เดี๋ยวจะเข้าโรงแล้ววันที่
ครับ
19 มิถุนายนนี้ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็แต่ตอนนี้มีละค
อืม
รนะครับ
ครับ
เรื่องคู่ปรับสลับร่างนะครับ ก็ฝากน้องๆนะครับ ติดตามด้วยกันพี่ๆแฟนๆชาวรายการนะครับ ติดตามผลงานทางด้านละครด้วยแล้วกันครับผมแล้วก็ตอนนี้มี MV เพลงใหม่นะครับผมชื่อเพลงว่าก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงนะครับผมก็เป็น
ครับ
MV ที่เกี่ยวกับเรื่องราวในชีวิตของเต๋าที่อยากจะถ่ายทอดให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงครับ teaser ของละครแล้วก็มี trailer ของหนังก็จะมีให้ติดตามแล้วใน YouTube ก็เข้าไป search ได้นะครับ ถ้าใครอยากดูก่อนนะครับผมก็เข้าไป
ครับ
search ดูได้ แต่ตอนนี้ดูได้แล้วคือ MV นะครับผมเข้าไป
ครับ
search ได้เลย ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงเข้าไป search ได้เลยครับผม
ครับผมติดตามมาด้วยนะครับ วันนี้เต๋าจะพาไปเขาเรียกว่าชมรถด้วย
ครับ อยากจะไปดูรถแล้วฮะรถที่จังหวัดอุดรเป็นยังไงนะครับผม
อ่าฮะ ครับผมรถเขาเรียกว่าเป็นรถแบบ ยังไงเต๋า
มอไซค์
เต๋าชอบรถมอเตอร์ไซค์แบบไหนอะครับ
ถ้าผมนะครับถ้าเป็นผมชอบรถแนวคลาสสิกแนวคลาสสิกแนวเก่าๆหน่อยอะไรเงี้ย
อืม ครับผมให้เต๋าพาไปดีกว่า
ครับผม เดี๋ยวผมพาไปดีกว่านะ
ครับผมไปเลยครับ
อยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่ารอแค่จะมาเป็นคนครอบครอง อยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้จองให้เธอแค่คนเดียว อยู่ด้วยกันไหมแค่เธอเปิดใจแล้วลองรักกันดูสักที เพราะหัวใจ เป็นของเธอ แค่คนเดียว
สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่กับ Gift Angel on TV ครับ น้องประจักษ์ครับ วันนี้เราอยู่กับเต๋าด้วยครับ น้องเต๋าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่างที่เราว่าไว้กันที่สตูดิโอครับว่าวันนี้เราจะมาดูในส่วนของรถมอเตอร์ไซค์กัน
ครับ
นี่คือบิ๊กไบค์ครับ น้องเต๋าเคยศึกษาเรื่องนี้ไหมครับ
ศึกษามาบ้าง
เป็นไงบ้างเอ่ย
ชอบตัวรถอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะเพราะว่ามันมีความเท่ของมันนะครับผมแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นคนชอบแนวคลาสสิก
ครับ อืม
จะไม่ค่อยชอบทรงแนวสปอร์ตเท่าไหร่ที่ว่ามันนั่งสบายกว่า
เขาบอกว่าถ้าเกิดขับรถสไตล์นี้ต้องแต่งตัวรูปแบบยังไงนะ เต๋าชอบไหมครับแบบนี้
ต้องมีเสื้อหนังมีเสื้ออะไรนะต้องแต่งตัวให้ถูกต้องตามกฎระเบียบของเขาเพื่อ
ใช่ใช่ เออ ครับ
เวลาเกิดอุบัติเหตุมาเนี่ยเราจะได้เจ็บให้น้อยที่สุดแล้วก็ด้วย
ครับ
character ของอันนี้แล้วมันต้องมีเสื้อหนังอะไรนะวันนี้ก็ไม่ได้เตรียมตัวมานะครับจริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอ่านตามตัวถังนี่คือ
ครับ
Harley Davidson นะ
นี่แหละครับ
รถในตำนาน
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ผมคิดว่าราคานี่ผมเปิดเผยไม่ค่อยได้นะฮะแต่ว่าหลายหลักเหมือนกันผมว่าหลายหลัก
คือน่าจะเ
ถ้าเพื่อนผมแบบผมไม่มีปัญญาซื้อ
งินเดือนผมทั้งชาติเลยแหละครับ แล้วตัวนี้นะครับที่ผมนั่งอยู่ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้คืออีกหนึ่งรุ่นเลยนะ
นะตอนนี้จะมี ข้างข้างๆด้วย sidecar ด้วย
รุ่นผู้หญิงค่าใครอย่าแตะ
อ่า
ตัวนี้ จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ sidecar ครับตัวนี้
ใช่ใช่ครับ
นะครับนี่คืออาจจะ มีทางด้านของคนขับคนหนึ่งแล้วก็
ขับยากนะขี่ยากนะครับ
ใช่ไหมเต๋าเคยลองขับไหมครับ
ไม่เคยครับไม่เคยผมปกติแล้วไม่ค่อยขี่เท่าไหร่ผมจะขี่คันเล็กๆมากกว่า
ใช่ไหม
ใช่พวกเวฟพวกฟีโน่อะไรอย่างเงี้ย
ให้ผู้หญิงนั่งหน้าเราขับอย่างนี้ป่ะ
ต อนมัธยมแต่ว่าหลังจากเป็น AF แล้วก็ไม่ค่อยได้ขี่เท่าไหร่
ใช่ไหม
ใช้รถยนต์มากกว่า
นะครับลองขับคันนี้ดูเป็นไงบ้างครับ Harley Davidson
คันนี้นะฮะ
ครับ
เสียงกระหึ่มมาก เพราะว่าเสียงนี่คือแบบถ้าขับนานๆนี่หูอื้อได้นะ
ดูเท่
ร้องเพลงไม่ได้นะหูนี่คือแบบบอดไปเลยนะหูอื้อหูอื้อหูตึงเลยนะเสียงดังมาก
ดู ถ้าถามก่อนแล้วกันว่ามาอุดรต้องถ่ายรูปกับเป็ดเลยวันนี้
ผมถ่ายไปหลายรอบแล้วนะ ถ่ายมาอุดรนี่คือถ่ายทุกรอบ
ครับครับถ้าเกิดสมมติว่ามีนักท่องเที่ยวมาก็จะมาแวะเวียนมาถ่ายกับเป็ดนี่แหละก็วันนี้สนุกสนานกันไปครับได้เจาะลึกกันไปเรื่องราวของ นี่คือพระเอกนะครับทั้งพระเอกหนังและละครนะครับที่มาเยี่ยมเยียนนะครับรายการ Gift Angel on TV ของเรานะครับเดี๋ยววันนี้เราไปถ่ายรูปกับเป็ดกันครับนี่คืออีกหนึ่งสวนสาธารณะของ Udonthani ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ครับเราสองคนครับเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศที่หนองประจักษ์มาฝากกันด้วยนะครับเดี๋ยวกลับไปเจอที่สตูดิโอ
โอเค
ครับผมเดี๋ยวฝาก MV ด้วยครับท้ายรายการครับผม
ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึง ก่อนจะถึงวันที่เธอเดินจากไป จะทำทุกทางให้เธอยิ้มให้ได้ ให้เธอยิ้มกับฉันอีกครั้ง ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึง จะทำให้เธอรู้ว่าอีกนานเท่าไร แม้ว่าเธอ
เป็นยังไงกันบ้างนะครับความสนุกสนานวันนี้ที่พาไปชมรถบิ๊กไบค์ครับวันนี้
มีหลายคันเลยนะฮะแต่ละคันนี่เสียงแบบกระหึ่มมาก
นะครับแล้วก็สนุกสนานกันนะครับในเบรกนี้ด้วยกับน้องเต๋าครับผมเดี๋ยวน้องเต๋าครับให้ฝากผลงานเพลงครับแล้วก็รวมไปถึงฝากมาถึงชาวอุดรด้วยครับสำหรับซิงเกิลล่าสุดของเต๋าที่ชื่อว่า
ฮะ ครับ ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงนะครับผมตอนนี้ก็ติดชาร์ตที่
ครับ
Gift Angel แล้วด้วย
นี่เลยอันดับหนึ่งครับผม
นะครับอันดับหนึ่งแล้วด้วยก็ขอบคุณแฟนๆมากๆเลยนะครับที่ ขอกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ฝากติดตาม MV เพลงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ช่องทางการดาวน์โหลดนะครับ www.truemusic.com นะครับหรือว่าใน iTunes ตอนนี้ก็มีแล้วหรือว่าใครที่ใช้ซิม TrueMove นะครับก็กด 2222 โทรออกบอกชื่อเพลงได้เลยนะรับรองว่าคุณจะมีเพลงนี้แน่นอนนะครับก็ฝากดาวน์โหลดของแท้ด้วยนะครับผมสำหรับเพลงนี้นะครับผมก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงครับ
เดี๋ยวเกิดเรื่องของ MV ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันด้วย MV เพลงนี้ MV เพลงนี้เกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
MV เพลงนี้นะครับก็ได้พี่ออมสุชามาเล่นด้วยก็เกี่ยวกับความรักที่
ครับ
ผู้ชายเนี่ยกำลังจะเสียความรักไป แต่ว่ายังจะอยากจะยื้อเวลาไว้อยากจะทำทุกอย่างให้เขาไม่ไปจากเราครับผม
ครับผมก็เดี๋ยววันนี้ Clip Angel on TV ครับคงต้องปิดเบรกกันนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ทิ้งท้ายกับ MV เพลงนี้ให้เจ้าตัวดีกว่าครับเข้า MV เพลงนี้เลยครับ
ครับผมก็ MV เพลงนี้นะครับก็ฝากถึงเรื่องราวความรักด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังมีความรักอยู่นะครับก็อยากจะให้รักษาไว้ให้ดีๆนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นเหมือนตัวอย่างเพลงนี้ครับก่อนวันสุดท้ายจะมาไปชมกันครับ
ครับผม The Big Angel ครับเต๋า
เอาแองเจิลครับผม
ไปแล้วครับวันนี้เทปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ